คุณผู้ชมคะที่บุ๋มถามไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ากลับกด1ไม่กลับกด 2ไม่เห็น1โผล่มาเลย
อืม อืม อืม
อะไรที่ทำให้คุณผู้ชมมั่นใจว่าเขาไม่กลับแต่ทางฝั่งนี้มีเหตุผลที่มั่นใจมีอะไรบ้างคะดร.
คืออันที่หนึ่งประสบการณ์ของเขา ที่เขาเนี่ยเคยคุณหลอกดาวมาตั้งหลายรอบ และขณะเดียวกันถีบหัวเรือส่งก็รอบใหญ่ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันหลายเรื่องอะนะทุกคนก็เจ็บช้ำน้ำใจ
ค่ะ
อันนี้ประสบการณ์ของทุกคนที่มีมาแล้วอันที่หนึ่งอันที่สองดิฉันคิดว่าเขาไม่มั่นใจหรอกว่าวันที่9จะออกหัวออกก้อย
ค่ะ
อันที่สามเขาน่าจะพยายามเคลียร์แล้วเคลียร์กับใครล่ะ เนี่ยมันไม่มั่นใจเพราะไม่มั่นใจปุ๊บจะมาทำไมล่ะพอมาปุ๊บเนี่ย
เพราะขั้วตัวเองมันหายไปขั้วอำนาจของตัวเองหายไปหรือยังไงคะ
คือขณะนี้ที่ยังจะต้องเผื่อไว้บ้างเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ
คือแบบเขานี่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
แต่ ไม่ถึงชั่วโมงเราก็จะรู้กันแล้ว
อ่า
ถูกต้อง ว่าในเครื่องนั้นเนี่ยนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันผิดปกติ
อืม
ตอนไปนี่คนเห็นนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนกลับเนี่ยนะครับ
มีหนึ่งเพิ่มมาแล้วนี่
อืมอืมอืม
ตั้งแต่นะครับออกจากดูไบ
ค่ะ
จนกระทั่งที่สิงคโปร์ยังไม่ปรากฏตัว จนกระทั่งเครื่องเนี่ยออกจากสิงคโปร์ และก็ใกล้ประเทศไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับขณะนี้ก็ยังเป็นเรื่องคนอื่นพูดอยู่
แต่ก็ คือถ้าอีกไม่ถึง1ชั่วโมงเนี่ยคุณผู้ชมแล้วคุณทักษิณเดินลงมาจากเครื่องบินจะเกิดอะไรขึ้น
คือหมายความว่า
อืม
นะครับหนึ่งก็คือว่า ในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเช่นว่าถ้าลงเวลาบ่ายสามตามที่ว่านี้
ค่ะ
เพราะตอนนี้อยู่มาเลเซียกำลังเข้าไปชายแดนไทยแล้วนะ
จะเลื่อน นะครับก็คือหมายความว่าเครื่องเขาบินเร็วอยู่แล้วก็คือหมายความว่า หนึ่งจะขอเลื่อน คำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้หรือไม่
อ่า
ค่ะ
นะครับ โดยตัวเองมาเองหรือให้คนอื่นไป
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันผิดปกติมาก ในแง่ว่ามันจะต้องเป็นความลับอะไร
อืม
นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับซึ่งเคยโพสต์ทิ้งเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับก็ไปตอบยังลักษณะที่มันไม่ได้เป็นคำตอบที่มันขาดแต่เนื่องจากว่า คุณทักษิณก็เคยประกาศเรื่องการกลับประเทศไทยก่อนหน้านี้เป็น20 ครั้งแล้วไม่กลับ
อืม
จนกระทั่งครั้ง 22 สิงหาคมปี 66 ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าลงบ่ายสามนั้น นะครับเวลาทำการศาลประมาณ 4:30
อืม
น.นะครับก็น่าจะทันถ้าเทียบจากดอนเมืองไป
อืม
เช่นว่าถ้าเจ้าตัวจะไม่มาหรือมานะครับในการเลื่อนคำร้องไปยังศาลฎีกา
ค่ะ
ขอเลื่อนคำวินิจฉัยออกไปก่อน เพราะเนี่ยครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
แล้วทำไมไม่หาหมอไทยอะคะหมอไทยก็ได้ ใบรับรองได้เหมือนกัน
รักษานานโรงพยาบาลตำรวจรักษานาน
อ๋อ เรา
คือเราไปโรงพยาบาลใหญ่ๆคุณบุ๋มโรงพยาบาลระดับต้นของประเทศพวกอาหรับมาทั้งนั้น
ไปได้หมดแล้วก็พวก
ไม่พวกอาหรับอะ
ใช่พวกดูไบก็มา
พวกอาหรับทั้งนั้นนะครับโดยส่วน
เออ
นั่นน่ะสิ
ใหญ่แล้ว
แล้วด้วยค่าใช้จ่ายคือระดับคุณทักษิณจ่ายได้อยู่แล้ว
ไอ้เรื่องที่ว่าเรื่องรักษานี่ตัดออกไปเลยไม่ใช่หรอก
มัน
เอ้า แต่หมอก็คือถึงงงไงตอนแรกพอบอกว่าเอ๊ะต้องไปหาหมอที่สิงคโปร์แล้วเราก็เอ้าแล้วหมอไทยรักษาก็เก่งไม่ใช่เหรอ
คุณหลอกดาว
นะครับผมว่าลุ้นดูนะครับมันมี2กรณี1ตัวเป็นคน
อืม
2ก็คือแค่ใบรับรองแพทย์
อืม
แต่ว่าใช้เครื่อง
อ่ะ
เพราะว่ายังไม่ปรากฏกาย
ค่ะ
คือลักษณะแบบเขาเนี่ย มันพลิกได้ตลอดเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับคุณทักษิณ
แล้วการเลื่อนการอ่านคำสั่งออกไปอ่ะ มันจะมีผลดีอะไรกับคุณทักษิณเหรอคะในเมื่อมัน สุดท้ายก็ต้องอ่านอยู่ดี
เอ้าก็ปกติเวลาเขาอ่านลับหลังได้ถูกไหมพี่เวลาอ่านลับหลังได้เนี่ยถ้าเกิดออกหัวแปลว่า
คือมาไม่อนุญาต
อืม
ให้เลื่อน
มันก็ทำให้เขาเนี่ยตั้งหลักได้ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มาเนี่ยมันก็ไม่เสี่ยงถูกไหม
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับวัน เหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้เนี่ย คนที่ไปฟังการพิจารณาคดีทุกนัดเนี่ย ผมเนี่ยนะครับก็ ที่ฟังกันมาเนี่ยผมก็จะให้คนมาสรุปให้ฟังทุกครั้ง ยังไม่มีพยานปากใดที่เป็นคุณกับคุณทักษิณเลย และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ถ้ามีคำพิพากษาแล้วไม่มีมาตรการบังคับ ในการคุมขังเนี่ยนะครับเราจะมีกระบวนการยุติธรรมไปเพื่ออะไร ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในกระบวนการยุติธรรม นะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์อะไรหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับคุณทักษิณเนี่ยที่ผมบอกว่านะครับออกไปวันที่4ทั้งที่รู้วันที่5โหวตเลือกนายก
อืม
มันก็เต็มไปด้วยข่าว
ค่ะ
วันนี้ก็เหมือนกันว่านะครับผมไม่รู้ว่าใครมีภาระอะไรจะต้องดิวอะไรกันไป
แต่เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเนี่ย
แต่ว่าประเทศนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็มีอะไรแปลกๆให้เราเห็นอยู่เสมอ
แต่เชื่อว่าอีก1ชั่วโมงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะคงจะมีข่าวค่ะว่ามีหรือไม่มี
อย่างนั้นผมบอกหนึ่งก็คือว่าเป็นคนน้อยนะครับเป็นใบรับรองแพทย์สูง
การปรากฏตัวของคุณทักษิณ
แต่ว่านะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าทั้งสองอย่าง
มีสัญญาณดีๆอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับคดีของคุณทักษิณที่อาจจะทำให้เขาสามารถกลับมาได้
สัญญาณดีๆมีแค่ว่า สัญญาณดีๆนะหนู ฉันคิดว่า สัญญาณดีๆมีแค่ว่าถ้าเขาปรากฏตัวแปลว่า เขามั่นใจว่าไม่ถูกคุมขัง แต่คำถาม
แสดงว่าเขาเดียวได้
เขาจะมั่นใจอะไรของเขาก็ตามแต่คือวิธีการของเขาเนี่ย เขาใช้วิธีนี้อยู่แล้ว
อืม
ทุกเรื่องอะ
ค่ะ
มั่นใจอย่างเช่นกรณีของ
อืม
คดี112อ่ะอันนั้นเขามั่นใจเห็นไหมมั่นใจไม่ไปไหนเลย
อืม
มั่นใจแสดงว่าเขารู้แล้ว เขามั่นใจรู้แล้วก็คือหมายถึงว่า เขาอย่างที่เขาบอกไงขั้นตอนพนักงานสอบสวนขั้นตอนอัยการนู่นนี่นั่นเขามั่นใจ แล้วก็ขั้นตอนพยานอะไรเงี้ยเขามั่นใจ ส่วนที่เหลือเขาก็เช็คอะไรของเขา
อืม
ตามวิธีของเขาเนี่ยพอเขามั่นใจเขาจะไม่ไปไหน
อืม
อันไหนที่เขาไม่มั่นใจ กูไปดีกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นอันเนี้ย 1000% คือ
ค่ะ
ฉันว่าไม่กลับคือพี่ถั่วยังบอกว่า
เออ
ตัวไม่มาแต่มีเอกสารมาเพื่อขอเลื่อนคดี
ครับหรือว่าตัวอาจจะมาคือเขาแบบนี้ได้
เขาเป็นคน
คือหมายความว่านี่นะครับคือถ้าเขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเนี่ย เขาต้องสำแดงตน นี่ครับตั้งแต่ออกมาจากดูไบไม่มีอะไรสำแดงตนจนกระทั่งบัดเนี้ย
อืม แหม่
ลงที่สิงคโปร์คนก็ไม่เห็นอ่ะ
แหม่
เห็นไหมแล้วหลังจากเครื่องที่บินเข้ามายังประเทศไทยก็เต็มไปด้วยแหล่งข่าวระดับสูงบ้านจันทร์ส่องหล้าระบุว่าจนกระทั่งคุณนุ้งอิงนักข่าวถามว่าวันนี้กลับคุณทักษิณจะกลับอ๋อวันนี้
เออ
ค่อยติดรอติดตามกัน
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
รอติดตามนะคะแต่ว่าอย่างไรก็
ก็ไม่
ก็ไม่ฟันธงให้ก็ไม่
กลับแน่นอน
มัน
ฟันธงว่าคุณพ่อกลับมาแน่นอน
อย่างไรก็กลับแน่นอนแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าปลายมันเปิด
ไม่พูด
ว่าติดตามวันนี้แต่ว่าจะกลับมาแน่นอนรู้วันไหนคือสภาพเนี่ย
ตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยลงภาพว่ามาแต่นักบินนะคะ
คือคน
<laughs>
คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
คือหมายความ
คอมเมนต์
นักบิน
ว่าถ้าเจ้าตัวอยู่บนเครื่องเนี่ย
นักบินกลับมาเหงาๆเลยนะ
เขาก็โพสต์
มา
แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันแปลก
อาจจะป่วยกระทันหันแล้วต้องรักษาตัวอยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่า
แต่ว่าเนี่ยนะครับก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์ฉบับจริงไง
อืม
นะครับก็ต้องใช้เครื่องมาไง
อาจจะมีใบรับรองแพทย์มา
อืม
ว่าป่วย
อืม
เพราะว่าถ้าคนอยู่ในเนี่ย คุณผมลองดูว่าเนี่ยนะครับ
บินไปปุ๊บป่วยปั๊บ
ก็มันก็ปลายมันเปิดอยู่แล้วว่าหมอที่ดูไบชำนาญการเรื่องกระดูก
อืม
ชำนาญการเรื่องปอดนะครับซึ่งคนเราก็ปอดแหกได้นะ
อ่า เออ
แล้วพี่กำลัง
คือห
เราเนี่ย
มายไม่ใช่
<laughs> ปอดแหกเรื่องใหญ่มากใหญ่กว่าปอดอักเสบนะ
คือ หมายความว่า ก็อ้างเขามีการกล่าวอ้างสองโรคลองดูในโพสต์นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมว่าเขาต้องชั่งใจถ้าสถานการณ์สมมุติว่าเอา
ค่ะ
ว่าไม่เคยได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวเอาการยื่นถวายฎีกาก็เป็นโมฆะนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าต้องอยู่ในฐานะนักโทษเท่านั้นนะ
ถึงจะถวายได้
มันจะกลับไปที่8นะครับเพราะฉะนั้นการ
อ๋อมันจะกลับไปจุดนั้น
นะครับการจะดิวจะอะไรกันก็ตามนั่นเนี่ย คือเนี่ยนะครับผมเองว่าบางเรื่องมันไม่ใช่ดิวกันได้ทุกเรื่องในประเทศนี้
อืม
บางเรื่องก็อาจจะได้แต่ว่าไม่ใช่ได้ทุกเรื่อง
เออ
แล้วเรื่องนี้มันตำตาเนี่ยนะครับตำตาคนผู้สื่อข่าวก็ไปฟังนะครับผู้รู้ในแต่ละแวดวงโดยเฉพาะทางกฎหมายก็ไปฟัง ทุกแมตช์นะครับทั้ง1+6 กับ7แมตช์
อืม
ในศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
ก็คือหมายความให้เห็นพร้อมกับศาล
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้คนก็เป็นมันหลักฐานประจักษ์ชัด
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นักข่าวควรจะต้องตามไปดูครอบครัวเขาไหมคะว่าจะต้องมีคนไปรับไหมอะไรไหม
ก็คุณอุ๊งอิ๊งไม่ว่างไปแล้วเนี่ย
เขาไม่ว่าง <laughs> ขนาด
มีธุระ
ถ้าไม่ว่างเนี่ยแปลว่าไม่มา ถ้ามาเขาต้องแห่ไปรับเขาต้องแห่แหนแต่แจ้งนักข่าวหมดแล้ว
เพราะว่า
1,000% ไม่มาหรอก
นะครับเพราะว่าเห็นแบบตอบแบบไม่มั่นใจอ่ะ
ไอเรานี่มั่นใจมากเลย
ผม นี่ฟังไปฟังมาหลายครั้งเมื่อกี้
นะคะหนังสือพิมพ์ทางเว็บของผู้จัดการรายงานนะคะว่าขอลงจอดที่ดอนเมือง 14.30 <laughs>
ขอลงจอด
เอาละมาลุ้นกันต่อไปคุณผู้ชม
ตอนนี้นักข่าวเต็มดอนเมืองหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงตอนนี้นักอย่าว่าแต่นักข่าวเลยตอนนี้เนี่ยมือถือของ จ่าสารวัตรจ่าดัน้
แล วทีนี้แล้วนี่คุณภูมิทิ้ง เวลานี้เนี่ยคนมันเล่นเดิมพันกันว่ามาไม่มานี่อัตราต่อรองวุ่นวายกัน
เออ
โอ
ไปหมดแล้ว
นั่น้น่ะสิแต่ตอนเนี้ย
คือประเทศไทยเนี่ยมีอะไรก็เล่นกันทั้งหมดอะ
13.55 เข้าน่านฟ้าเมืองไทยดิฉันบอกเลยว่าเว็บเกี่ยวกับ น่านฟ้าการบินเนี่ยเป็นวันนี้คนกำลังตามดูอย่างใกล้ชิดเลยนะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนักข่าวโทรทัศน์พัดลมเนี่ยไปไม่ทันไม่เป็นไรตอนนี้มือถือของสารวัตรจ่าดาบแถวนั้น <laughs> ตั้ง เรียลลิตี้เลยล่ะ
เอาละ
<laughs> เอา
รอลุ้นกันต่อไปคุณผู้ชมว่าจะมาหรือไม่มาคำตัดสินในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเราคงต้องมาติดตามกันต่อไป
ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดลุ้นแล้วเขามาแล้วมันจะเป็นยังไงมันจริงๆถ้าเกิดเราไม่พูดถึงเขาเนี่ยมันดิฉันมองว่าพูดถึงหรือไม่พูดถึงก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะตอนเนี้ย
อย่างนั้นเลย
โอ้ มันมีข้อที่หนึ่งมาหรือข้อที่สองไม่มาใช่ไหม
ค่ะ
ข้อหนึ่งไม่มาข้อที่สองมาหรือ
ค่ะ ค่ะ
อะไรฉันจะงงแต่ข้อที่สามคือว่าไม่ต้องพูดถึงไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
อย่างนั้นเลย
คือ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่เห็นมองไม่เห็นประโยชน์แล้วนะ
เขาเป็นคนผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในประเทศไทยเลยนะ
คือวันนี้มีนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทิน เดินหน้าประเทศไทยนายกคนที่32ส่วนขณะเดียวกันทุกอย่างที่เป็นอดีตเนี่ยไปแก้ขึ้นกระบวนการกันไปมันก็เป็นเรื่องกระบวนการสีสันทางด้านบ้านเมืองอย่างหนึ่งอะ
อืม
แต่ว่าประเทศชาติมันต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะส่วนใครมีคดีก็ไปเคลียร์ไปจัดการกันเอาเอง
อืม
ไม่ต้องพูดถึงก็ไม่มีใครพูดถึงอ่ะ นั่นแหละกลับมาทำไมเขาลืม
อ่ะ
ผม
เธอไปหมดแล้วไง
ว่านี่ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเล็กน้อยแต่ว่าทิศทางมันประหลาดนะครับแต่ว่าจนกว่าจะเห็นตัว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอย่างน้อยก็ใบรับรองแพทย์
เหมือนมีความผูกพันนะเนี่ยแหม
ไม่ใช่มันรู้ทันกันนะมวยรู้ทันแบบว่าถึงเวลาแบบปั๊บว่ามาแน่นอนปุ๊บ นี่เราเจอสถานการณ์นี้แหละครับ
ปะ เจอหลายรอบแล้ว
นะครับก็คือหมายความเป็น20 ครั้งอะ
แต่ถ้าเขากลับมาจริงพรุ่งนี้เขาต้องไปศาล
ถูกต้องยกเว้นว่านี่นะครับ เขาร้องศาลเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
เรื่องเลื่อนเรื่องอะไร
นะครับซึ่ง
ก็ขอไม่ไป
งั้นแสดงว่าเขาต้อง
ที นี้ก็ปัญหาว่าศาล
ไม่มาสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เขาศาลที่ดำเนินการเรื่องนี้เรื่องการไม่ได้ป่วยจริงนะแต่ว่าถ้ายื่นเรื่องป่วยเนี่ย ปัญหาเห็นไหม คือผมก็มองปรากฏการณ์ว่านะครับอีกครึ่งชั่วโมงก็รู้นะ
น่ะใจเย็นๆ
แต่ว่าผมก็สงสัยว่าถ้าความจริงถ้าคนเราเนี่ยมันจะมาแบบปกติมันจะเรื่องอะไรมันแอบซ่อนกันขนาดนี้
ใจเย็นๆ
นะครับเล่นซ่อนแอบขนาดนี้
อาจจะป่วยโพสไม่ไหว
โอ้ถ้าลงรถนอนเปลมาเลยอะ ลงเครื่องนอนเปลมาเลยอะ
เอาอีกแล้ว
เขาลงเข้าโรงพยาบาลตำรวจอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ลงมาแบบนี้นะ
ป่วยกระทันหันอีกแล้ว
อาจจะนะเพราะว่าแล้วเสร็จแล้วก็ คราวก่อนลงจากโรงพยาบาลตำรวจก็ลูกไปเข็นไง รอบนี้ก็ต้องลูกเข็น
ทุกคนค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วยคิดหน่อยขาไปเนี่ยเขาโพสต์ได้นะว่าเขาไปแต่ขากลับเงียบมากเลยนะ
อ่า อ่าอ่า
คือมันคือทีนี้เขาคือ
ไม่แน่นะอาจจะ
มันมีคนเดินเกมอ่ะหย่อนใช้แหล่งข่าวไง
เออ
นะครับตั้งแต่ให้ข่าวคุณวาสนานานุ่วมเป็นต้นมาเอานี่แหละเริ่มสตาร์ทจาก
คุณวาสนาเริ่มก่อน
เจ้าเล็ก แล้วก็กระจายไป
เออ
นะครับทีนี้เนี่ยจนกระทั่งบัดนี้สิงคโปร์ยังจับภาพไม่ได้ มันต้องเห็นดิคุณทักษิณอยู่สิงคโปร์ต้องเห็นดิ
ไม่เห็นตัวไม่เห็นเตียงเลย
ไม่เห็นตัว
ดิฉันแอบบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมดิฉันมีเพื่อนเป็นเจ้าของสายการบินส่วนตัว
เออเออ
อยู่ที่สิงคโปร์เป็นเพื่อนสนิทเลย
เออเออ ลองโทรดิ
ไม่คุยกันแล้วคุยตลอดบอกช่วยดูให้หน่อย
เออ
จับภาพไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้ภาพเลย
ไม่ได้ภาพ
ไม่เห็นใช่ไหม
เออ
ไม่ได้
เออ
แต่
เราไม่เป็น
บุแอบถามนะเรื่องการจอดอะถ้า delay มัน delay หรืออะไรเนี่ยมันจอดไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกว่าสายการบินสนามบินนึงอะมันมีการปิดสนามบินแต่ถ้าเป็นเส้นเขาอาจจะขอให้ได้อยู่จะมาหรือเปล่าเพื่อนก็เข้าใจว่าบุ๋มจะไปบินไปเอง
อืม
เพื่อนก็เข้าใจว่าบุ๋มจะบินไปเองหรือเปล่าบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ถามเรื่องกฎกติกามารยาทอย่างที่คุณทักษิณอ้างว่า ลงจอดสนามบินสิงคโปร์ไม่ได้ก็เลยต้องเลยไปดูไบจำได้ใช่ไหมคะบุ๋มถามว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ เขาบอกว่ามีจริง เพราะว่ามีสนามบินหนึ่งเนี่ยที่ปิด ในเวลา4 ทุ่ม
อ่า
ประมาณนี้ดังนั้นไม่สามารถที่จะเข้าลงจอดได้แต่ต้องไปอีกสนามบินหนึ่งซึ่งต้องทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องประมาณนี้แต่ทีนี้เนี่ยบุ๋มก็ไม่แน่ใจว่าพอลงจอดสนามบินนี้ไม่ได้ก็เลยไปดูไบเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของเจ้าของเครื่องบินเขา
คือปัญหาว่าคนอย่างคนไทยยังมาเล่นได้ประเด็นมาไม่มาเนี่ยเดิมพันกันวุ่นวายกันไปแต่ผมว่าเอาอย่างไรก็ตามอ่ะ วันนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็สิ้นสงสัยละ
ได้อีกไม่ถึง30 นาทีคุณผู้ชมแต่ถ้าเขากลับมาจริงๆแสดงว่าเขาต้องมั่นใจมากว่า
อืม
ครับ
พรุ่งนี้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่
มันต้องเป็นผลดีกับเขาถูกไหม
แต่หวังว่าเราคงจะไม่ได้ยินคำพูดว่าถูกหลอกมาฆ่าอีกครั้งหนึ่งครับท่าน
อ่า
เอาละ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมว่าก็ครึ่งชั่วโมงก็จบละ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวก็รู้กันคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันไว้ที่เราเดาๆกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แม้ดูตื่นเต้นนะท่านผู้ชมอ่ะดูตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ
ใช่ใช่ใช่คุณผู้ชมตื่นเต้นกันมากเลยนะในนี้
โอ้ยพ่อก็ไม่ใช่แม่ก็ไม่ใช่เรา
จริงๆ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยท่านผู้ชมเอ้ย
<laughs> เอา เราก็ใส่ใจเรื่องคนอื่นอยู่เสมอนั่นแหละแห
ใส่ใจเลย <laughs> เหมือนอีลุง
เพราะว่าที่อยู่ทุกวันนี้
ม
<laughs>
<laughs> เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันขอเคลียร์เรื่องนึงนะรายการเราเคลียร์ชัดๆเราก็ต้องเคลียร์นะคือคุณผู้ชมบอกว่าทำไมเชิญแต่สองคนนี้มาคือดิฉันก็เชิญทุกคนนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มา
เออ ฝนตกน้ำท่วมพี่ไม่รู้เหรอน้ำท่วมปทุมธานีอ่ะ เออก็คนเขาก็มายากอันนี้เขามาง่ายเราก็มาง่าย
อ่ะโอเค
อ่า ค่ะคือรายการสดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเชิญใครง่ายๆนะท่านผู้ชม
อ่ะขอวิเคราะห์อีกหนึ่งเรื่อง เพื่อไทยกับพรรคส้ม เขาจะมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันยังไงอะนึกภาพไม่ออก
โอ้ยเขาก็เคยร่วมกันมาแล้วตอนสมัยรัฐบาลเอกประยุทธ์ไง ไอคนนี้ขึ้นไอ้นี่ก็เสริมไอ้นี่ก็เสริมไอ้นี่ขึ้นผัดกันขึ้นระหว่างแดงแดงกับส้มอ่ะได้พุ่นด่าพลเอกประยุทธ์ซะ
ค่ะ
ด่าถึงขั้นที่เอาไอ้ดอกไม้จันทร์ไปวางเก้าอี้เขาเลยอ่ะ
อืม
เขาสอดรับกันมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ในสภาปุ๊บเนี่ยนะเขาก็จะต้องแบบจอยคอมมิตี้ <laughs> ก็นะขึ้น
คือนักการเมืองเนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนเนี่ยอย่าไปถามหาเพื่อนตาย
อืม
เพื่อนกินยังหาไม่ได้เลย แต่ละคนก็สมาธิแบบต้องวุ่นนู่นนู่นนี่เรื่องนี้
เออ
นะครับทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่า ระหว่างเพื่อไทยกับไอ้พรรคประชาชนเนี่ย เดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับพรรคประชาชนก็ต้องย่อมรู้ว่าเพื่อไทยเนี่ย มันถึงคราวที่จะมีอันเป็นไปแล้ว แต่ปัญหาว่าพรรคประชาชนจะไปขุดพรรคเพื่อไทยให้มายืนเคียงข้างตัวเพราะมันเป็นตลาดการเมืองเดียวกัน
อืม
อืม
มันก็จะภาพอีหลักอีเหลือนี่เพื่อไทยเขาก็เล่นหนักเลยที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเรื่องยุบพรรคตัดสิทธิ์
อืม อืม
นะครับสสของพรรคประชาชนทั้งหมด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเดิมพันมันสูง
อืม
นะครับแต่ว่าวันข้างหน้าถามว่านักการเมืองเล่นขนาดนี้กลับมาคุยกันได้ไหมก็ได้อีกนั่นแหละ
เออ เพราะว่าไม่มีเพื่อนกินข้าว
<laughs> บอกเป็นนักการเมืองอย่าเพื่อนตายอย่าหา
แล้ว
เพื่อนตาย
เอาเพื่อนกินได้ก่อน
อย่าว่าแต่เพื่อนตายเลยเพื่อนกินยังไม่มีเลย
นี่แต่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาบูลลี่ทางฝั่งพรรคประชาชนเยอะมากม้าคาบส้มบ้างอะไรบ้างแล้วล่าสุด
และ นางแบกนี่หนักมาก
นางแบกนางแบก
ตอนนี้ตายไปแล้วนางแดง
คือ ออกอาการหนักจนกระทั่งกระแสสังคมมันไป
อืม
นะครับคือไม่ยอมถอนตัวจาก NBT รัฐบาลใหม่ก็ไม่เอารายการไว้อยู่ดีในทางปฏิบัติก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
มากับการเมืองก็ไปกับการเมืองแต่ว่า
ค่ะ
มันไปพูดได้ถึงขนาดนั้นนะผมว่าหนักไป
อืม
นะครับก็คือการเมืองในบางเรื่องพูดได้นะ
อืม
บางเรื่องมันก็ไปพูดไม่ได้โดยเฉพาะไปการไปบูลลี่คนในเรื่องส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของพรรคกลาโหมค่ะดิฉันสนใจมาก กระทรวงไม่ใช่พรรคไปกันใหญ่ละในส่วนของกระทรวงกลาโหมคิดว่าจะเป็นของพรรคไหนคะ
1,000%พลังประชารัฐพลเอกประวิตร แล้วก็แค่ส่งน้อง ลูกน้องหรือว่านอมินีพลเอกประวิตรไป
ทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นของพลเอกประวิตรคะ
1,000%มันต้องเป็นพลเอกที่จะต้องไปปกครองพลเอกทั้งหลายไม่ใช่เอาร้อยเอกไปปกครองพลเอกยาก
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจะเป็นของคุณธรรมนัส
พระยาก
คุณธรรมนัสจะไปกระทรวงเกษตรอย่างเดียว
ยากทหารก็จะต้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะอันนี้มันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีทางหรอกร้อยเอกจะไปปกครองพลเอกอ่ะ
ไม่ได้ผิดธรรมเนียม
พลังของกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ค่ะ
เต็มที่ที่สุดก็ต้องเป็นพลเรือน
ก็พลขับของพรรคคอมมิวนิสต์กองทัพปลดแอกยังมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมา
อ๋อพี่กำลังคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม
คือไม่ใช่เป็นไป คือมันจบละมันคือหมายความว่าทางผู้กองธรรมนัสก็ไปกระทรวงเกษตรควบรองนายกไปแล้ว
อืม
ส่วนกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับปัญหาท้ายที่สุดอาจจะต้องเอา คนกลางมา
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าอะไรที่มันเป็นข้อขัดแย้งเนี่ย นะครับก็ต้องใครก็ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ทางนี้ก็คนกลาง
หาคนกลาง
แล้วอีกคนหนึ่งที่ต้องวิเคราะห์ค่ะ คุณเฉลิมอยู่บำรุง สภาพเหมือนจำเลยรักมากเลยค่ะ ที่อยู่ในพรรคแล้วโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก
เพราะเขาไปนานแล้ว
เขาไปตั้งนานแล้ว
คือ ผมกับสารวัตรเหลิม
แล้วไม่ขับเขาออกสักทีเหรอคะ
ไม่ก็
เกรงใจ
คือหมายความว่าเนี่ยนะครับก็คือปกติ นะครับสารวัตรเหลิมเนี่ย
ค่ะ
นะครับในช่วงสุขภาพกำลังวังกังชาแข็งแรงนั้น เขาเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพเรื่องการใช้ข้อมูลเป็นอย่างดีคนหนึ่ง วันนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าสังขารอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่าเสือยังเป็นเสือวันยังค่ำ
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าเห็นเดินแบบเหมือนคนไม่แข็งแรงงั้นแต่เวลาฟาดเนี่ย
อืม
นะครับก็ยังมีเขี้ยวเล็บกันเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับผมก็เชื่อว่า นะครับกรณีของสารวัตรเหลิมเนี่ยตัดสินใจมานานแล้ว
อืม
สำคัญคือนักการเมืองเนี่ยมันเรื่องเกียรติยศนะ
ค่ะ
ผมรู้วันตั้งแต่เขาหักกันมาอยู่แล้วนะครับคือนักการเมืองบางครั้งระดับโตๆเนี่ยนะครับที่เขามีแสงในกันในตัวเองเขาก็ไม่ได้สนใจเพียงแค่เกียรตินะครับไม่ให้เกียรติวันไหนก็วันนั้นนะ
อ่ะ
แล้วสารวัตรเหลิมก็อยู่ในสถานการณ์นั้นเขาไม่ร่วมสังฆกรรมกันมาตั้งแต่หลังเลือกตั้ง66แล้ว
ใช่
2 ปีมาแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้คนเสื้อแดงจริงๆที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยยังเหลือมากน้อยแค่ไหน
คือผมเนี่ยนะครับมองในฐานะที่เคยเป็นประธานตรงนี้มายาวมากกว่าเพื่อน
อืม
ผมว่ามันไม่เหมือนเดิมช่วง2 ปีของคุณทักษิณ มาทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับความศรัทธาของคนเสื้อแดงเสียเกือบหมดสิ้นแต่ต้องใช้คำว่าเกือบอาจจะมีคนหลงไหลอยู่บ้าง แต่โดยส่วนใหญ่ที่คนเอาชีวิตไปแลกให้ตายเป็นร้อยบาดเจ็บ 2,000 ติดคุกกันมากที่สุดนั้น นะครับคุณทักษิณมารอบนี้คือมันทำลายศรัทธา2 ปีนี้เนี่ยนะครับของคุณทักษิณที่มาเนี่ย17 ปีที่คุณทักษิณอยู่นอกคนเห็นใจคุณทักษิณ แต่ว่าคุณทักษิณเข้ามายังประเทศไทยเพียงแค่2 ปีเนี่ย คนที่เอาชีวิตไปแลกให้คุณทักษิณเขาช้ำใจคุณทักษิณทั้งนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองเห็นว่า คิดได้แต่ว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
แต่ว่าการระดมคนแบบการเมือง นะครับเราเป็นนักการเมืองมาติ่งก็รู้ว่าการระดมคนเนี่ยมาฟังปราศัยเป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับนักการเมือง
ค่ะ ค่ะ
แต่ระดมคนมาต่อสู้บาดเจ็บล้มตายกันมานั้นนะมันไม่ง่ายมันต้องมีหัวใจจิตใจนะครับที่เอาชีวิตไปแลกให้มันต้องมีความรัก ความศรัทธาความเชื่อมั่นก่อนเมื่อความรักความศรัทธามันสูญสิ้นเอาคนมาสมมติว่ามีคนมาเพราะผมดูปรากฏการณ์กำลังคิดจะขยับขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมก็เคยพูดกับคุณทักษิณ ว่าถ้าไม่เอาคนที่มีจิตใจรุกรบขึ้นมาต่อสู้นั้นอย่าว่าแต่เสียงปืนเลยเสียงประทัดนัดเดียวก็ไปแล้ว
อืม
สถานการณ์ณขณะนี้ คนที่เอาชีวิตไปแลกให้ผมเชื่อว่าที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเขารับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก
แล้ว
เพียงแต่ว่าการไปปลุกแบบปลอมๆนั้น
ค่ะ
นะครับการเขียนเสือในอดีตแบบปลอมๆนั้นเพราะผมดูปรากฏการณ์
อืม
นะครับผมเห็นร่องรอยความคิดนี้อยู่ นะครับที่จะขยับขับเคลื่อน แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม
แล้วอย่างนี้คราวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเอาอะไรไปสู้ในการเลือกตั้งคะ
ถ้าเกิดมีการยุบสภาเร็วก็ไม่เหลืออะไรแต่ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาช้า เขาก็จะไปตีคุณอนุทินจากนั้นเขาก็จะเก็บภาคอีสานไว้มันก็จะแบบเหมือนอะไรต่างๆพวกนี้และเงินทองกองก่ายก็มีมากกว่าเพื่อนเราก็ต้องรู้คดีอะไรบ้างใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
สรุปเลยก็คือว่าดิฉันคิดว่า อย่างที่พี่ตู่พูดเนี่ยถ้าสมมติว่ารัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
นายกคนที่32วางแผน ดีๆเนี่ยอีสานประมาณ 14-15 จังหวัดตั้งแต่โคราชยันแถบทางที่ติดกับทางประเทศกัมพูชาไปหมด ดูดไปหมดไดโวดูดไปหมด
ได้หมด
เพราะฉะนั้นก็จะเหลือน้อยมากเหมือนเห็บกระโดดออกจากซาก <laughs> บรุดบรุดไปหมดเลยจะไม่เหลือหรอก เพราะว่ามันงัดยาก
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคดีที่คุณแพทองธารโดนนั้นน่ะมันมีอีก2คดีตามมาแล้วเดี๋ยวจะมีอีก3คดีตามมา
อืม
มันเป็นคดีอาญาที่ยอมความกันไม่ได้มันเป็นคดีแผ่นดินอ่ะอาญาแผ่นดินอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ใช่คดีส่วนตัวหมิ่นประมาทไม่ใช่อ่ะ
คือไอ้กระแสเลือกตั้งเนี่ยเหมือนครั้งหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ที่ภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
นะครับที่เขาบอกว่ายุคหนึ่งเอาเสาไฟฟ้าลงคนยังเลือก
ค่ะ
อีสานก็เช่นเดียวกัน จากยุคความหวังใหม่มาถึงไทยรักไทยและจนกระทั่งเป็นพลังประชาชนเพื่อไทยนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นเสียงข้างมากโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าส่งใครใครก็เลือก
ส่งเสาไฟฟ้าไปก็เลือก
กระแสก็มันสูงมากแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ
เจ็บปวดในคำนี้เนี่ย
ใช่ก็
สภาพในปัจจุบันนะครับกระแสมันหมดไปนะครับเช่นเดียวกับประชาธิปัตย์ที่ภาคใต้ก็กลายเป็นพื้นที่ที่เหนื่อยยากมากที่สุดและต่อไปก็คือพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานและก็ภูมิภาคอื่นตามลำดับความศรัทธาเนี่ยนะครับที่พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยอยู่ได้นานเพราะคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนะ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณอยู่คุณทักษิณเนี่ยใช้เวลาอยู่ในประเทศเพียงแค่2 ปีเท่านั้นนะเห็นไหมปฏิบัติการทุกอย่างจบหมด นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นมันได้กาลเวลาแล้วถามว่ามันจะหมดเลยไม่หมดเลยแต่ว่าไม่สามารถอย่าว่าแต่คิด200ที่นั่งเลยครึ่งของเดิมครึ่งของ141ผมไม่แน่ใจว่าเดินไปถึงแต่
ค่ะ
70 คนถึงหรือเปล่ายังไม่รู้
ผมว่ายังไม่เชื่อว่าเดินถึงกับกระแสณขณะนี้
โอเคต้องคอยติดตามกันต่อไปแต่ติดตามกันอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะไม่กี่นาทีข้างหน้าคุณผู้ชมว่าเครื่องบินที่จะมาจอดที่สนามบินดอนเมืองจะปรากฏตัวของคุณทักษิณหรือไม่นะคะแต่ตอนนี้ขอบคุณก่อนเลยขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเรานะคะดร.มัลลิกาค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์จตุพรค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ